ถ้าต้องการที่จะให้ภพชาติการเวียนว่ายตายเกิด ให้น้อยลงไป จำเป็นที่จะต้องมาตัดภพตัดชาติกันในวันพระ เพราะว่าเป็นวันที่เหมาะกับต่อการปฏิบัติ ในการลดการเวียนว่ายตายเกิด ให้น้อยลงไป ด้วยการปฏิบัติธรรมที่เป็นเครื่องมือ ในการที่จะตัดภพตัดชาติ ให้น้อยลงไปและให้หมดสิ้นไปได้ เหตุที่พาให้พวกเรามาเวียนว่ายตายเกิดกัน มาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตาย แล้วหลังจากที่ตายไป เราก็จะกลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่ได้มีการตัดเหตุที่พาให้เรามาเกิดกันนั่นเอง เหตุที่พาให้พวกเราต้องมาเกิดกันอยู่เรื่อยๆนี้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคือตัณหาความอยากต่างๆ เช่นความอยากหาความสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะชนิดต่างๆ เรียกว่ากามตัณหา ความอยากมีอยากเป็น เรียกว่าภวตัณหา อยากร่ำอยากรวย อยากเจริญในลาภยศสรรเสริญ แล้วก็วิภวตัณหา ความอยากไม่เป็น คือความอยากไม่แก่ อยากไม่เจ็บ อยากไม่ตาย ความอยากเหล่านี้เป็นผู้ที่พาให้เราต้องมาเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่เรื่อยๆ ถ้าเราอยากจะให้ภพชาติของการเวียนว่ายตายเกิดของเราลดน้อยถอยลงไป และหมดสิ้นไป เราจำเป็นที่จะต้องมาทำลายกำจัดเหตุที่พาให้เรามาเวียนว่ายตายเกิดกัน เหตุนั้นก็คือความอยากต่างๆนี่เอง และสิ่งที่จะสามารถทำลายความอยากต่างๆ ให้หมดสิ้นไปจากใจได้ ก็คือการปฏิบัติธรรมสามข้อด้วยกัน คือข้อที่หนึ่งเรียกว่าศีล ข้อที่สองเรียกว่าสมาธิ ข้อที่สามเรียกว่าปัญญา นี่คือเครื่องมือที่จะต้องมีในการตัดภพตัดชาติให้หมดสิ้นไป และวัน